เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม Panøt Studio นะวันนี้เรามาเล่นเกม Clash Royale เช่นเคยนะครับหลังจากที่ part ที่แล้วเนี่ยเราได้เปิดได้ตัวนี้มานะนั่นก็คืออัศวินเมกานะครับซึ่งความสามารถเป็นโคตรโกงเลยนะครับตอนที่จะเอาลงเนี่ย มันจะทำการทุ่มแบบนี้เลยนะครับแล้วก็โจมตีเป็นหมู่นะครับคือมันโจมตีเป็นหมู่เห็นไหมเห็นไหมโจมตีแบบถ้ากระดูกมานี่ก็ชนะชิวๆนะ ชิวๆนะครับ นะครับเพราะว่ามันสู้เก่งแหละแต่ว่ามันโจมตีช้าไปหน่อยแล้วก็ผมมีนี่นะครับเจ้าชายดำข้อดีคือดูนะท่านผู้ชม นี่ มันสามารถชาร์จแล้วก็ตีได้นะครับ คือเหมือนกาดเลยคือเหมือนกาดโครงกระดูกนะครับ นี่ดูปึ้งแบบนี้นะครับแล้วก็ทุบได้ดูนะดูตรงนี้ นี่นะครับคือตัวอย่างนะ นี่มาสู้กับเจ้าชายนะครับ จะไม่ไหวใช่ไหมแต่ว่าเขาเนี่ยจะมีโล่นะโล่ไว้ป้องกันนะฮะคือโล่ป้องกันเนี่ยสามารถป้องกัน damage ได้ทุก damage เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจรวดหรือไฟฟ้า ไฟฟ้าใช้6นะครับนี่ไฟฟ้าใช้6อันนี้นะครับแล้วก็จรวดอยู่ใน rocket ลูกไฟก็ทำอะไรโล่มันไม่ได้นะครับเพราะโล่มันอึดนะครับคือแบบว่าโดนโล่ปุ๊บโล่หายนะครับแต่ตัวเองไม่โดน damage นะแล้วก็ผมมีนี่การ์ดโครงกระดูกนะครับ นี่คือเมื่ออัศวินลงมานะปึ๊บเราสามารถปล่อยโล่ได้เห็นไหมเวลาโดนแทงครั้งแรกนะครับคือเกาะเนี่ยจะเหมือนเป็นอมตะให้เรานะครั้งหนึ่ง แล้วเราก็สามารถลุยได้เห็นไหมชนะชิวๆเลยนะ เรามาดูที่ stat นะของผมเป็นเลเวล7นะครับ ของผมเนี่ยเป็นเลเวล7องครักษ์เลเวล7นะความเสียหายเนี่ย74นะถ้าอัปเกรดเนี่ยจะบวกให้8นะครับความเสียหายต่อวินาทีเนี่ย67นะครับแล้วก็พลังชีวิตเนี่ย74นะครับพลังชีวิตของเกราะป้องกันเนี่ยมี165ก็คือว่าเมื่อโจมตีปุ๊บเกราะป้องกันมันจะมี165ก็คือป้องกันธนูยิงอะไรแบบนี้ได้แต่เมื่อถูกแบบพวกไฟยิงใส่อ่ะ มันจะป้องกันไฟให้นะครับแล้วโล่นี้ก็จะหายนะใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ หวังว่าคงไม่งงกันเนาะนะครับแล้วก็นะครับ แล้วก็ความเร็วการตีเนี่ยก็เท่าเดิมนะ 1.1 วินะครับเป้าหมายคือดินโจมตีแค่ดินนะครับความเร็วเนี่ยก็เร็วถือว่าเร็วใช้ได้นะครับระยะนะครับโจมตีระยะประชิด นะครับหรือยาวก็ได้นะครับแล้วก็จำนวนเนี่ยมี3ตัวส่วน Mega Knight นะครับ Mega Knight ของผมเป็น9ระดับ9นะก็คือผมเปิดจากกล่องกันไหน ผมเปิดจากกล่องพวกนี้ได้นะซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ what the fuck มากเลยนะครับไม่รู้เปิดได้ไงนะฮะก็คืออันนี้ผมของผมเป็นเวล9นะเพราะเปิดกล่องถ้าเปิดกล่องได้เนี่ยเราจะได้เป็นเวล9แต่ถ้าเราซื้อเนี่ยมันจะเป็นเวล1นะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ได้ เพราะอะไรนะได้แบบงงๆความเสียหายอยู่ที่222ความเสียหายจากการกระโดด444ความเสียหาย ความเสียหายตัวที่ให้กำเนิด 444 ความเสียหายต่อวินาที 130 พลังชีวิต 3,300 ถือว่าเยอะนะครับ แล้วก็ระยะกระโดดถือว่าค่อนข้างดีนะครับ คือเวลา มันจะไปโจมตีศัตรูมันจะกระโดดแล้วก็ทุ่มใส่นะครับ โอเค นี่ แล้วก็ความเร็วก็ปกติตามนี้เลยนะครับ ส่วนเจ้าชายดำเนี่ยก็ stat ประมาณนี้เนาะ นี่โอเค ก็เป็นระดับ7เลเวล7นะ แล้วก็นี่นะครับ เป็น Legendary ของผมนะครับ ก็คือมังกรเพลิงนรกนะครับ คือ เผาครั้งแรกมันจะเบาๆนะ แล้วมันจะค่อยๆแรงขึ้นนะครับ คือมันเอาไว้โจมตีพวกอึดเช่น golem ไม่ก็ golem ลาวานะครับ นี่ก็ประมาณนี้เนาะ นี่ประมาณนี้ เอ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไร แต่ว่าข้อเสียของมังกรเพลิงนรกเนี่ยคือแพ้พวก อิเล็กโทร ไอ้นี่นะแพ้พ่อมดไฟฟ้านะครับ เพราะว่าพ่อมดไฟฟ้ามัน zap ได้ไงแล้วก็แพ้ยา zap นะครับ ไม่รู้อันนี้แพ้หรือเปล่า อันนี้ไม่แพ้นะ อันนี้ไม่แพ้ แต่สร้าง damage สูงนะครับ แต่มันไม่ได้ zap นะครับ นี่ อันนี้ที่ใช้ zap มันนะ zap แล้วแบบมันจะเริ่มกลับไปเผาใหม่นะครับ เห็นไหม เดี๋ยวให้ดูนะครับว่ามันเป็นไงนะ เผื่อใครไม่รู้ เดี๋ยว เผาละ มา หกแรด เนี่ย แล้วมันมี zap มาปะมัน zap พึก เมื่อกี้ผมนึกว่ามันยังไม่มา แล้วพอมัน zap ปึ๊ก มันจะ stun ไปหนึ่งรอบนะ แล้วไอ้พ่อมดไฟฟ้ามันสามารถ zap ได้ไง แบบพ่นไฟฟ้าใส่เรา zap นะครับ แล้วผมก็มีกองทัพโครงกระดูกนะ เป็นระดับ epic นะครับ อันนี้ผมค่อนข้างชอบนะ แต่ว่ามันเลือดมันค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างขี้โกงนะ เดี๋ยวดูดิ มันเช่นมังกรนะ มังกรโจมตีทีเดียวก็ตายห่ากันหมดแล้วนะครับ แล้วก็มือระเบิดนะ มือระเบิดเป็นตัวที่ผมชอบนะ ไว้จัดการพวก barbarian ได้นะ นี่เห็นไหมเพราะมันโจมตีแรงกับโจมตีเป็นหมู่กว้างมากเลยครับ แล้วก็พิษนะ อันนี้ยาพิษเนี่ยผมไว้ตี ผมไว้ อันนี้ไม่คุ้มนะท่านผู้ชม อย่าไปทำตามนะ อย่าไปทำตามที่เกมเนี่ยนะถ้าเป็นแบบนี้คุ้มนะพวก Musketeer ใช้ประมาณ90น้ำยาอมฤตเนี่ย แล้วใช้ใส่เนี่ย มันโดนทั้งป้อมนะ คือเราพยายามอ่ะ ให้ใช้ให้โดนป้อมนะ ให้ใช้ทั้งโดนป้อมโดนทหารนะครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นยังไง เราก็มีกันแค่นี้เนาะ นี่ผมก็มี legendary อีก2นะครับ ก็มีประมาณนี้นะการ์ดผมทั้งหมดเนี่ยนะครับ แล้วก็มีลูกไฟวิญญาณนะการ์ดมาใหม่นะ ก็มันโจมตีแล้วฮิวแหละ แต่ว่าผมตอนนั้นยัง ก็เล่นให้ดูแหละนะครับ ก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะครับเป็นแมไปจะไป2v2กัน เหตุผลที่ผมไม่เล่น 2v2นะก็เพราะว่า คือผมยังไม่อยากเสียถ้วยนะ คือต้องเล่นนะ แล้วก็ผมเคยเล่นกับซาดิติกนะใครไม่เคยเห็นผมเล่นกับพี่ซาดิติกผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ได้ใต้คลิปนะโอเคตอนนี้เราเจอเพื่อนที่มีชื่อว่า ไอซี่นะไอซี่ ไอซี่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 ก็หาสิ <laughs> ไม่ใช่ละนะเดี๋ยวผมจะปล่อยพ่อมดไปประมาณนี้นั่นไงโดนเป็นหมูไปดิ อย่างนี้ไม่ผมยังไม่จัดผมยังไม่จัด ผมคนที่จะ วางอะไรก่อนดีนะผมคิดนานเดี๋ยวผมโจมตีฝั่งนี้ก่อนนะถึงมันไม่คุ้มแต่มันกันบ้านเนี่ย บ้านไม่รู้บ้านหลังนี้จะแตกมันนะ คือขออย่าแตกโอ้โหแตกคืออันนี้ที่ผมแพ้เนี่ยเพราะว่า ผมค่อนข้างไอ้นี่ ผมโดนดักสองข้างนะแล้วผมค่อนข้างแบบ ไม่รู้จะตีฝั่งไหนก่อนไงก็เลยแบบพลาดนิดนึงนะครับ เราไม่เป็นไรเราเริ่มใหม่ได้นะเพราะแบบนี้เราไม่เสียถ้วยนะ เราไม่เสียถ้วยเรามาเล่นเอากล่อง เอ้ยตอนนี้เขาส่งบอลลูนมาเดี๋ยวผมจะส่งนี่ไปจัดการนะครับ นี่ เขาใช้ยาแผ่นดินไหวใส่ป้อมผมนะเดี๋ยวผมระเบิดบอมผมได้ไปทีนึง ปึ๊บผมเอาเมกะไนท์ทับละถ้าไม่ตาย เดี๋ยวผมต้องเอาไอ้นี่นะอัศวินชุดเกราะ ที่ขี่ม้าไปลุยนะครับ อ๋อ เยี่ยมโดนทั่วมดนะครับตายกันหมด อย่างน้อยผมขอป้อมหนึ่งนะอันนี้ผมส่งมังกรลาวาไปเล่นๆนะ นี่ ผมไม่ได้เลยวะ ไม่ได้สักป้อมเลยไม่นะเป็นเกมที่ดีเยี่ยมนะเป็นเกมที่ดี ตบมือตบมือตบมือ เล่นได้ดีเล่นได้ดีนี่ เล่นได้ดี โอเคนะครับเดี๋ยวเรามา เมื่อกี้ผมไม่ได้โกรธเพื่อนนะคือเพื่อนก็ทำดีแล้วนะครับเพื่อนพยายามปกป้องฐานได้ดีแล้วนะครับ คือที่ผมไม่เล่นเนี่ยเพราะว่าถ้า ผมไปเล่นบท 1v1 เนี่ยผมมีโอกาสแพ้ แบบเด็กนี้ผมจัดมาเล่นๆนะคือผมจัดมาเล่นๆเฉยๆว่ามันแบบ กินน้ำก่อนว่ามันใช้ได้ดีไหม สดชื่นนะครับ โอเค โชคดีนะ เย้อันนี้เป็นสติกเกอร์ที่ผมได้มาจากไอ้นี่นะเป็นสติกเกอร์ฟรีที่ผมได้มาจากเล่นด่านนะครับ คือตอนนั้นเห็นว่ามันแบบ อยากได้มากเลยตอนเฮ้ยเจ้าหญิงเจ้าหญิง เอาไว้คุ้มเอาไว้คุ้มเย้เอ้ยตัวใหม่เหรอ เฮ้ยอ๋อเป็นนี่ไงตัวเนี้ยผมเคยคิดจินตนาการไว้ละผมเคยจินตนาการยาแผ่นดินไหวด้วยนะว่ามันจะต้องมียาแผ่นดินไหวแน่นอนนะแล้วแม่งมีจริงด้วยแล้วก็มีไอตัวผู้นะผมก็จินตนาการไว้นะว่ามันต้องมีนะแล้วแม่งมีจริงด้วยเอ้ยคือแบบ ผม คือแบบไม่รู้ทำไมนะ ตายนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะต้องแทงให้เพื่อนเพื่อนปล่อยเปก้ามาแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะปล่อย อันนี้ไว้ด้านหลังนะ ตัวนี้ใช้เท่าไหร่อ่ะไอตัว เฮ้ย ถึงจะปยาพิษตายตายตายโอ้โห โอ้โหเขาโอ้ผมรู้ท่าไม่ตายเขาแล้ว เขาเน้นสายโครงกระดูกระเบิดครับแล้วก็เน้นเป็นโจมตีที่ฐานนะครับแต่ว่า เพื่อนเดี๋ยวเพื่อน ไปปล่อยตรงนู้นทำไมมันก็ไปแทงป้อมดิดีนะ เพื่อนดีนะเพื่อนก็ยัง มันยังไม่ตีป้อมนะครับตีป้อมนี่จบเลย ไปเดี๋ยวผมปล่อยการ์ดไปกระจัดการนิดนึงแทง ผม Mega Knight มาละ Mega Knight มาต้องจัดนะครับ พ้น เดี๋ยวผมปล่อย Mega Knight ตายว่ะผมต้องจัดแล้วผมต้องจัดแล้ว ตอนนี้ละ ทุ่มสุดตัว มันเล่นมาอีกแล้ว มันเล่นมาอีกแล้ว พ่อมด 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 พ่อมดโอ้ยดีนะมันระเบิดได้แค่นิดเดียวนะเพราะว่าไอตัวระเบิดเนี่ยมันยิ่งทวีคูณความแรงขึ้นนะถ้าเกิดว่าเราโคนเนี่ย เดี๋ยวผมจะระเบิด ฐานศัตรูเลยนะครับ เราจะไประเบิดฐานศัตรูกันนะ เจ๊มาทำไมครับเจ๊เราต้องถ่วงเวลาให้เพื่อนเรานะ คือเราต้องพยายามเก็บน้ำอมฤตไว้ให้เยอะๆนะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะเก็บ Mega Knight ไว้ทุ่มใส่ไอ้นี่นะครับทุ่มใส่โครงกระดูกนะ เอ้ยผมไม่ควรใช้ โครงกระดูกหมู่กับนี่นะครับเพราะว่าผมรู้ดีว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าผมใช้เฮ้ยโคนแบบนี้ละเนี่ยละคือจังหวะหนอนี่บอกขึ้นเนาะ นี่อูป้อมผมแตกครับท่านผู้ชม ป้อมผมแตกละ ทุ่มใส่แม่งเลยอุ้ยแม่งเขาโคนนะครับท่านผู้ชม ไปลุยป้อมเขาเลย ลุยป้อมลุยป้อมลุยป้อม แทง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  โอ้ไม่ทันนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมแพ้นะครับโอเคถือว่าเป็นเกมที่ดีเกมดีเกมดี ว้าวเล่นได้ดีนะเป็นเกมดี เย้ โอ้หัวรอดด้วยนะครับ เล่นได้ดีเย่ขอบคุณเล่นได้ดี เล่นได้ดีโชคดีนะเย่เอา เฮ้ยผมกดผิดเมื่อกี้เพื่อนเขาจะขอเล่นด้วยตาหนึ่งนะครับกดผิดนะครับ แหมเสียดายขอโทษทีเพื่อนนะ sorry เดี๋ยวเรามาเล่นตา นี่นะ ตอนเราเนี่ยเขาก็จะมีเคล็ดลับให้นะ การชนะทุกครั้งความท้าทายเพิ่มรางวัลของท่านอะไรเนี่ย หีบมงกุฎ บรรจุการ์ดตามสนามประลอง นะตอนนี้เราเจอเพื่อนที่มีชื่อว่า บิงแบท262645นะครับไม่รู้อ่านถูกปะ รู้สึกว่าจะเป็นคนสายเติมด้วยนะครับจะเติมเกมนี้นะครับ คือถ้าใครเติมเกมนี้เนี่ยเขาจะมี ของดีให้นะซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากเอ้ยเพื่อนดูดีมาก เอ้ยเดี๋ยวผมต้อง ทวงเวลานะเมกาไมทับเลยทับเลยนะครับคือตอนนี้เนี่ยถ้าไม่ใช้ก็คือจบนะครับ คือผมต้องใช้นะ ก็ผมขอไปนะครับไม่ได้เล่นมานานนะฝีมือมันก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะแต่ก็ต้องเข้าใจกัน เฮ้ยผมเกือบไปโดนป้อมศัตรูแล้วถ้าไปโดนป้อมหัวหน้ามันนี่แบบ ไปโดนป้อม คิงมันจะช่วยยิงนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งโจมตีป้อมคิงก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าราชาแบบนี้มาผมต้องปล่อยตัวนี้ไปล่อนะ ปล่อยไปล่อนะครับ นี่นะมันจะมัวแต่โจมตีนะครับแล้วมันจะเข้าป้อมเราไม่ทันนะถือว่าแลกๆกันไปนะครับ มี5เราใช้ไปแค่นิดเดียวเราได้เปรียบ แย่ละแย่ละแย่ละ เราต้องปล่อยพ่อมดนะ ดีมากดีมากพ่อมดพ่อมดเดี๋ยวพ่อมดเนี่ยจะไปรวมตัวกันอยู่ตรงนู้นนะ เอ้ยเดี๋ยวป้อมอย่าเพิ่งแตก เอ้ยไม่ทันนะไม่ทันป้อมแตกก่อนเย่ ถือว่าตอนนี้แลกๆกันไปนะครับ เดี๋ยว ผมคือการข้อเสียของผมคือไม่มีสายอากาศนั่นแหละคือประเด็นนะเฮ้ยมันมีโจร อุ้ยเอา <laughs> รวมทีเดียวตายกันหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอากาดอัศวินมาใกล้ๆนะครับแล้วก็ เราจะไม่ปล่อยรัวๆนะเอ้ยดีมากประมาณนี้แหละ มินเนี่ยนนะครับมินเนี่ยนแพ้แล้วมินเนี่ยนแพ้เราแพ้ในแพ้เราแล้ว เดี๋ยวผมจะไปดูดป้อมนะตอนที่มันไม่รู้ตัว คือเมื่อกี้มันลงมังกรไฟฟ้าไปแล้วไงแล้วมันไม่รู้มันลืมไงว่าผมมีไอ้ตัวนี้นะก็ดูดเลือดไปฟรีๆนะครับ แม่มดแพ้พ่อมด ผมเอานี่มาล่อเลยนะครับ องครักษ์แล้วก็โครงกระดูกนะ ไม่เป็นไรนะอันนี้คือผมป้องกันฐานนะคือเราต้องป้องกันฐานให้ได้ดีที่สุดแล้วนะ มันต้องมาแล้ววะผมปล่อยตัวนี้ไปแทงก่อนนะครับ คือรู้แล้วยังไงก็ไม่ไหว ผมต้องปล่อยตรงกลางแล้วป่ะ ปล่อยตรงกลางไปเลยระหว่างนี้แหละจุดอ่อนนายแพ้เราแล้วโอ๊ยนายไปไหนอุเมกาไนไปมั่ว ไปมั่วซั่ว เราจะไปส่งทหารไปช่วยเมกาไมนะครับ เมกาไมปะอัศวินเมกานะครับ เดี๋ยวให้ขอทีนึงขอทีนึงนะครับ ขอทีนึงเอาไม่ได้ ปิงโอเคได้2แล้วกันฐานกันฐานนะครับเราไม่ควรไปเอารีบไปเอาป้อมเขา ปล่อยให้หมดเลย ปล่อยให้หมด ผมรู้นะว่า มังกรไฟฟ้าไอ้มังกรลาวา มังกรเพลิงแพ้นะครับ แพ้มังกรไฟฟ้าแต่ผมปล่อยเพื่อป้องกันฐานนะแล้วทีมเราก็ชนะนะครับ เล่นได้ดี เยี่ยม เย่ ขอเป็นเพื่อนด้วยขอเป็นเพื่อนขอเป็นเพื่อนหน่อยเอา ออกเกมเลย โอเคตอนนี้เลเวลเราเต็มเนาะ ผมอยากเลเวล9เร็วๆมากนะแต่ว่าพยายามเก็บเงินไว้นะ เผื่อมีตัวดีๆเขามาขายนะ ที่จริงก็ไม่มีหรอกเก็บไว้อัพตัวละครแค่นั้นแหละนะอัพตัวละครที่เราใช้นะปัจจุบัน ตอนนี้ ลืมไปนะเราอยู่ในโหมดน้ำอมฤตคูณ3นะครับ เดี๋ยวผมปล่อยอะไรเลย เฮ้ย คู่พ่อมดกับแม่มดนะครับมาแล้วเอ้ยตอนนี้แหละคือจังหวะนะครับ คือเราพยายามให้มันโดนทั้งคู่เลยนะครับ อย่างน้อยขอให้พ่อมดตายนะครับเอ้ย เลือดลดอีกทีหนึ่งนะเกือบตายแล้วพ่อมด ไอ้พ่อมดเกือบตาย ผมต้องทุ่มแล้วก็อันนี้เอาโครงกระดูกมาช่วย นะไม่นั้นเดี๋ยวเอ็กโกเนี่ยมันจะยิงโดนเพื่อนแล้วมันจะตาย เพื่อนเรามีไอ้นี่นะครับองครักษ์ทหารเกณฑ์หลวงนะ ซึ่งผมก็มีนะแต่ว่าผมยังไม่ได้ใช้ โชคดีนะ นานี่อะไรกันโอ้ <laughs> นายแพ้เราเร็ว โอ้โหแกไม่รู้สักแล้วว่าฉันน่ะมีท่าไม่ตายเด็ด ผมยังไม่ปล่อยนะจะเก็บตัวนี้ไว้ก่อนอ้าวจังหวะนี้มันต้องปล่อย เอ้ยผมปล่อยตัวไหนไม่ได้ผมปล่อย ต้องเอาตัวนี้มาก่อนนะ มันยังปล่อยโดนใช่ไหมเอ้ยอันนี้ไม่ต้องปล่อยไปเสียดาย เราไม่ต้องไปรีบไปร้อน ไปค้อนไปคีบ อะไรทั้งนั้นอุ้ยพ่อมดตาย <laughs> พ่อมดตายต่อหน้าต่อตาเราเลย เอ้ยอย่าให้มันไปเข้าใกล้อย่าให้มันเข้าใกล้อย่าให้มันเข้าใกล้มันพยายามกดดันเรานะ เฮ้อตายสองนะคืออย่างน้อยก็ช่วยนิดนึงแล้วเราจะส่งอัศวินม้าไปนะเพื่อ support ทีมนะ คือเราพยายามอย่าวางใกล้กันนะเพราะว่าถ้ามันส่งอุกกาบาตถ้ามันส่งจรวดหรือลูกไฟมานี่เราจบกันหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะมันดูดเห็นไหมมันมี skill ดูดไง ผมต้องปล่อยพ่อมดอีก2ตัวนะครับ คือตอนนี้ผมต้องส่งการกัน เฮ้ย มันโคนนะผู้ชมมันโคนอยู่เนาะเอ้ยมันโคนอย่าให้มันไปตี <laughs> เอาแล้วจะปล่อยทำไมเนี่ยเสียดายโอ้โหอย่างน้อยก็สร้าง damage ได้พ่อมดไปทีนึงอะคือมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีอยู่นะ ตอนนี้แหละไม่กล้าปิง อาดการ์ด เฮ้ยป้อมอย่าเพิ่งจากเราไปนะ คือตอนนี้นายยังมีชีวิตอยู่ป้อม นายต้องเข้มแข็งไว้ผมลดเลือดป้อมก่อนป้อมกับพ่อมดนะ มันโคนจบแล้ว เกมดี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 ยูฮู มา คือค่อนข้างยากนะเพราะตอนนี้เนี่ยเขามีสายโจมตีแบบระยะไกลอย่าง X-Bow นะ แต่ลืมไปนะเพราะน้ำอมฤตมันคูณ3ใช่ไหมมันเลยเสกได้มันเลยปล่อยได้ นานขึ้นเนาะ มันเลยปล่อยได้แบบ เร็วขึ้นนะเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนสายก่อน โอเคครับเสร็จแล้วสายผมนี่ก็เอากาดโครงกระดูกออกแล้วใส่นี่ไปนะเพราะมันก็มีโล่ที่เป็นอมตะเหมือนกันแล้วแล้วก็เอากันสอนเนโบมาเราจะไปดูกัน การต่อสู้น้ำอมฤต3เท่า ศึกสุดท้าย เราจะต้องชนะให้ได้ อร่อย มาศึกสุดท้ายเราจะต้องชนะ รู้สึกว่าเพื่อนคนนี้ชื่อว่า XSS นะครับ X55 นะ55หรือ SS น่าจะ S นะ ไม่นะโอ้โหไม่ทันนะครับคือ ไม่ต้องรีบปล่อยเนาะคือเราก็สบายสบายไป เขาก็ปล่อยมาเพื่อ เจอสายนี้เจอสายนี้ อ้าวเพื่อนเรามี fisherman นะครับคือชาวประมงนั่นเอง แล้วเพื่อนไปปล่อยเลยตรงนั้นจบเลยเพื่อน นะ เพื่อนไม่ไหวเนี่ยแบบนี้ เอ้ยเราต้องปล่อยป้อมเราต้องปล่อยล่อเราต้องปล่อยล่อ ไม่นั้นเดี๋ยวป้อมโดนตานี้บอกเลยป้อมพังแน่นอนถ้าเป็นแบบนั้นปุ๊บเดี๋ยว ดีมากนะครับปล่อยกันให้เพื่อนเนาะเอ้ยเพื่อนเราไปปล่อยเปก้าเลยตรงนั้น อุ้ยเกือบนิวนะไม่โดน อยากปล่อยมากเลยตอนนี้เฮ้ยมันเอ้ยอะไรอ่ะมันมีการ์ดแบบไหนเหรอเอ้ยอัปเดตผมไม่ได้เข้ามานานอัปเดตไปเยอะเลย เดี๋ยวส่วนการ์ดก็มี6เหมือนเดิมนะ จำได้เมื่อก่อนมี7ไม่ใช่หรือ เอ้ยมันมีเพชรฆาตผมลืมผมปล่อยไปแล้ว นี่เป็นศึกตัดสินอุ้ยคนนี้เขาโหดนะ เขาเน้นสายนี่นะเป็นสายมังกรบิน มันเป็นมังกรที่ไหนมันเป็นมินเนี่ยน ป้อมแตกนะต้องยอมรับ คือสายที่ผมเล่นมันไม่ค่อยเก่งนะ ไปเราปล่อยเล่นๆปล่อยเล่นๆ ขอมังกรตัวหนึ่งอ้าวไม่ทันละ โอเคครับผมถ้าใครชอบฝากกดไลค์ subscribe แชร์ด้วยสวัสดีไปลาบ๊ายบาย